บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการทำความเข้าใจนะครับคำถามต่างๆนานาก็จะ ถูกถางโถมเข้ามานะครับผมก็มีหน้าที่จะอธิบายให้กับพี่น้องก็มีคำถามอยู่ว่าเรื่องของการคุมกำเนิดในหลักการอิสลามว่าอย่างไรคืออย่างนี้ครับ การคุมกำเนิดเนี่ยคือการไม่อนุญาตให้เรานั้นนะครับมีเด็กนะครับหรือว่าเราร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาไม่ต้องการให้เด็กนั้นเกิดขึ้นสำหรับเรา นะครับเราก็เลยคุมกำเนิดในหลักการของอิสลามนั้นไม่อนุญาตให้คุมกำเนิดโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าไม่อนุญาตให้คุมกำเนิดโดยเด็ดขาด แต่มีเงื่อนไขตรงนี้นะครับว่าการที่จะอนุญาตให้คุมกำเนิดได้นั้นก็คืออะไรครับหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าเราเนี่ยยากจน นะครับมีลูกอยู่แล้ว2คน3คนหรือ1คนก็ตามแต่ปรากฏว่าตอนนี้ เราขัดสนมากเรายากจนมากแต่ถ้ามีอีกเนี่ยมีลูกอีกก็จะลำบากแบบนี้ไม่อนุญาตให้ทำหมันแบบถาวรนะครับ ให้เรานี่ทำไมครับให้เราขอโทษนะครับให้เราสวมใส่ถุงยางอนามัยได้หรือเราชะลอการหลั่งโดยหลั่งด้านนอกก็ได้นะครับนี่หลักการของศาสนานี่อนุญาตนะครับหรือในกรณีที่ เราภรรยาของเราเนี่ยนะครับถ้ามีลูกอีกตอนนี้เนี่ยช่วง1ปีนี้หมอบอกว่ามดลูกจะยังไม่เข้าที่ถ้ามีช่วงนี้เนี่ย คนที่เป็นแม่จะกระทบกระเทือนถึง เรื่องของภายในร่างกายไอ้แบบนี้เราก็สามารถที่จะชะลอการมีลูกได้นะครับก็คือการทำหมันแบบชั่วคราวนะครับหรือการใส่ถุงยางอนามัยหรือ เป็นการทำวิธีอื่นนะครับกินยาอันนี้นะครับไม่ใช่เป็นการทำถาวรแต่มีเงื่อนไขว่าร่างกายของภรรยาของเรานั้นยังไม่สมบูรณ์ในช่วงนี้อันนี้เขาเรียกชะลอการมีบุตรได้นะครับหรืออย่างที่กล่าวก่อนหน้านี้ก็คือประสบกับความยากจนหรือความยากลำบากถ้ามีในช่วงนี้ก็สามารถชะลอการทำหมันได้แต่การทำหมันแบบถาวรโดยไม่มีความจำเป็นเลยนะครับอันนี้ไม่อนุญาตทำไมครับ เพราะถ้ากรณีที่เราเนี่ยมีลูกมาแล้ว3คนหรือ4คนประเภทผ่า หมอก็ลงมติเอกฉันท์นะครับว่าถ้ามีอีกเนี่ย แม่จะถึงแก่ชีวิตแบบนี้ถือว่าเป็นความจำเป็นต้องทำอย่างนี้เราสามารถทำแบบถาวรได้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
One, Fajr at the break of dawn, and two, Dhuhr at the time of noon, and three, Asr in the afternoon, four, Maghrib when the sun goes down, five, Isha in the night.